ฟาเบียน Mona อุ้ย Mona ทำไมหนู
เหมาะกับมันมากเลยอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว ถ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ Mona ฟาเบียน
คือปลอกคอก็เหมาะมาก แล้วก็โบก็ชอบ
ฟาเบียน เออ เก่งมาก มันยืนเก่งนะเนี่ย อ่ะ ฟาเบียนยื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 นอ่ะ อ่ะยืนก่อน Mona
น้องบอกสิบโมงได้ไหม
ฟาเบียน
มาหยอด
อุ้ยน่ารักที่สุดเลย ลูกเอ้ย อุ้ยยางนะลูกนางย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 าง เอาเดินเดินเอาเดินเดิน โอ้ยมีความสุขเถอะเนาะลูกสันนี่ ไปใส่นี่ Mona Mona อย่าไปล่านนะลูกนะมานี่ละกลับมาลูกกลับมา อย่าล่านนะคะ นะ ฟาเบียนอย่าเด้าน้องลูกใจเย็นๆนะคะ โอ้ย Mona คือตาฮักใช่ล่ะ น้องอีล่า Mona อย่ากรีดหีตัวเองนะลูกนะ โอเคนะ อย่ากรีดหีตัวเองนะลูกอยู่ดีๆนะแม่จะวางมีดคัตเตอร์ไว้ห่างไกลตัวลูกเลยเนี่ย ไหนดูสิดูสิ โอ้ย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 มีความสุขเหลือเกิน Mona และฝูงไก่ ป้าด อันนี้น้องชื่อ Mona นะคะ ขออนุญาตแนะนำสมาชิกใหม่ ฟาเบียน แล้วก็ฟาเบียนฟาเบียน โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบักฟาเบียน อ่า ดูนะดูดูอยู่ดีๆดูดีๆอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ไปใส่นี่ มาเร็ว เอ้าตาละห้อยเบิ่งละมึงนะอย่าไป โอ้ยกูว่าแล้ว เอาเอากันละเอากันละเอากันละเอาละเตรียมตัวละเตรียมตัวละเตรียมตัวไปเดาน้องละมานี่เลย Mona ฟาเบียนมาเร็ว ฮะ สุดงามบ่ Mona Mona ลูกทำไม Mona ถึงใส่ชุดอย่างนั้นล่ะลูก Mona Mona เอ้ยน่ายักจังเลยเอา ฟาเบียน บอกฟาเบียน Mona Mona ฟา